อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าหลังฝน แต่ว่าสิมาอีกรอบนึงแล้ว <laughs> อากาศดีมื้อนี้อากาศดีมากินข้าวเช้ากับเที่ยงพร้อมกัน กว่าสิหาเมนูได้พี่น้อง ตำบักแตง หอยดองนิดนึงล่ะ แล้วก็มีส้มเนื้อบ่ทันได้แกะอยู่แล้วก็มี กะหล่ำลวกแล้วก็มี ไอ้มะระลวก โอ้ยมะระจังได๋เดี๋ยวนี้บักบวบ <laughs> แล้วก็มีบักพริกจ้าแล้วก็มีบักพริกเพราะว่าสิมากินกับส้มเนื้อแล้วก็มีผักถุงเก่าแล้วล่ะ2ถุง3ถุงพร้อมมื้อนี้ มันกินบ่หมดดอกมา เอามาเลยมันโอ้โหลุยน้ำมาแต่เช้าเลยนี่กว่าสิได้กันปานนี้ เปิดโอกาสในช่วงนึงอยู่นี่ เพิ่นสิมาอีกรอบแรกเพราะว่าตั้งแต่ตี 3ตี 4โมงคืน ไหลรัวๆไปนำหาลูกว่ามันสิลงกูทิ้งไปแล้วโอ้ยโชคดีเพิ่นกลับมาแล้วพี่น้องเข้าคอกแล้วเดี๋ยวนี้ มาค่ะเช้าก็เคียงพร้อมกันสวัสดีค่ะ <laughs> ตำบักแตงใส่หอยดองแล้วก็ส้มแหนมเส้นเพิ่นมาดอกเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเคลียร์เงินผู้เฒ่าออก ไปเคลียร์เพิ่นแล้ว ต้องไปเคลียร์เด้อเพราะว่าเพิ่น จมชิบหาย บ่ไปหาก็ว่าเฮาบ่ไปเพราะเฮาไปก็จมให้เฮา <laughs> ตามอันนี้ล่ะพี่น้องนี่ล่ะส้มใบตองแล้วก็มีถุงอีกนั่นล่ะเจ้าเก่านี่ล่ะมีอยู่เจ้าเดียวนะพี่น้อง เจ้าอื่นมันเข้าไปบ่ทันเพิ่นเอาจัก2อัน จัก3อันพุ่นล่ะ เดี๋ยวสิไปผู้เฒ่าซะ เพราะว่าช่วงแลงผู้เฒ่าช่วงแลงผู้เฒ่า เช้ากับเที่ยงข่อยเฮ็ดให้เพิ่นแล้ว ข่อยบ่ทันได้กินเพราะว่าข่อยกินข้าวสองเวลา บ่ายกับแลง เช้าข่อยกินกาแฟ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เนี่ยตามสภาวะ ที่เหลือสองอันเดียวผู้เฒ่า แล้วก็มีเพิ่นก็มีของที่เตรียมไว้ให้ผู้เฒ่าของหวาน ขนมปัง ขนมปังขนมหวานนี่กินกับข้าวเพิ่นก็กินกับข้าวกับน้ำเพิ่นล่ะตามภาษาผู้เฒ่านะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ให้ขาดนะเรื่องอาหารการกินมีหน่อยมีหน่อยก็ว่าไปตามหน่อยมีหลายก็ว่าไปตามหลาย ตามสถานภาพเลยพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเอามา สวัสดีไป เอาก่อนเลยบ่รู้ <laughs> มาซะก่อนมา พริกกับพริกในสวนนี่ล่ะถุงนึงพี่ มันใส่ได้เท่านี้มาเอาเลยได้อจ้าเอาเลยได้อจ้าสวัสดีรอบสองรอบสามกับบ่ลูกมาค่ะเอาเลย บางทีข่อยก็งงชีวิตข่อยคือกัน เอานี่แน่สวัสดีไปนี่ <laughs> เอาไม่ก็ได้ สวัสดีค่ะ เช้ากับเที่ยงพร้อมกันจ้ะแลงมากันไหม มา เอาเลย ปลาร้าต้นขี้โมงแล้ว ตำบักแตงหน่วยหนึ่ง แหนมสามอัน สองอันที่ไปผู้เฒ่า แล้วก็มีกระเทียม แล้วมีบักพริก พริกในบ้าน แล้วก็มีอันไอ้นี่แหละ อ่อมให้เราหมู่บ้าน กับกะหล่ำ แล้วก็มีผักที่ขึ้นบ่ได้ <laughs> มาเอาส่ำนี้ มากินได้ส่ำนี้ล่ะ เอาสักก้อนไม่หิว ไปแล่นไล่น้ำมื้อเช้า นำหาลูกน้อง หัวตะมา ไล่กันเข้าคอกเลย มันได้มานั่งนี่ พูดแล้ว ย่านหมาไปกินเรื่อง แล้วตัวนั่ง แม่ แม่อยู่มื้อไหนก็ได้ <laughs> ลงไปสวยมื้อเช้ามันฝนตก ตี 3 กว่าๆ ตี 4 ยาวฮอด 8 โมงเช้าเลยพี่น้อง แล้วกำลังไหลรวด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 อยู่ น้ำเลยหัวเข่าเพียงแอว เด็กขี่รถลงไปนั่งอยู่กุฏิ จะไปฝากไว้หน่อยเขาไว้ข้างล่าง มันก็ซื้อโคกไปนั่งเอามือ <laughs> ฝากนั่งไว้ มื้อใดเช้าฝนอันนี้สิไปนั่ง เดี๋ยวหน่อยนำกันเนาะ ปวดหัวพี่น้อง โอ้ย น้ำ แต่สองหนเนาะ บางครั้งก็ แต่สองหน บางครั้งก็แล้ว บางครั้งก็เนี่ย น้ำไหลหลวก เจอสองเทื่อพี่น้อง แล้วก็ค่อยมาอยู่บ้านที่ปี เจอสองเทื่อ ไหลหลวก ไหลหลวก ปวดแล้ว กะหล่ำ แหนม กินแหนมได้ป่ะเนี่ย สิไปเกลี่ยเพิ่น เพิ่นจ่มให้แล้ว นี่คือคน บางทีแบบ ขอนิดนึง เจ้า ก็รักไปนิดหน่อยนึงเพราะว่าความดัน พอเป็นความดันนี่พี่น้อง มาไป กินนี่พี่น้องเน้นผักเลยพักหลังมาช่วงเน้นผักเผาแล้ว <laughs> เน้นผักนิดนึง ส้มแหนมตำแตง เรื่อง บิดบ่ขาดบิดบ่ขาดก็ได้กัดแล้วบัดนี้ <laughs> ตำแตงหอยดอง กับส้มเนี่ย จักสิไปแนวไหนเลยพี่น้อง ปลาลำลวกหวานหวาน หวานพี่น้อง ไอ้ตอนปลาแดกว่าหวาน <laughs> ไปเจ้าก็ สิบที่หลัง ก็ตี 3พี่น้องครับอันนี้เนี่ยกำลังเปิดพี่น้องกำลังสิมาอีกแล้ว ไม่ได้ยัง ทั้งวัน <laughs> ที่ซอยหอยเต่า พี่น้องไป พี่ของงาน บัวหวาน <laughs> บัวหวานพี่น้อง ขาดเลย <laughs> ตีบดแตกเลย อืม พอนิดนึงพี่น้อง แหนมยัง ผักมือเนี่ยไปบ่ได้เอาขึ้นนี่สิ มาเอาให้หมดพี่น้อง ถ่ายคลิปมันคือถ่ายคลิปน่ะ แซ่บที่สุดคือบวบ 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 แซ่บพี่น้อง บวบ มื้อนี้พระเอกเป็นพระเอก <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาไปได้ยืดได้บาดเลย